แล้วก็สิไปเบิ่งกะปูเลยนะ เถื่อนะ เลาะเบิ่งนี่แหละ จักสิถืกไส ห้วยฮ่องก็ยังบ่ฮู้ ดวงมันมี
คายพี่น้อง
แล้วเพิ่นก็ใส่เกิบบูทอีก โอ้โห กล้องบ่โฟกัส พอเบิ่งเอา โอ้ โคตรใหญ่เลยทุกคน
จับสองมือออกมา
แน่ คนไป โอ้ย งู งู งู
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม บางครั้งมีคำหยาบคาย หรือมีพฤติกรรมรุนแรง ห้ามลอกเลียนแบบได้ เด็กต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับความอบรมจากผู้ใหญ่ก่อนจะทำ
สบายดีทุกคน สบายดี แล้วก็สวัสดีเข้าสู่ช่องจึกเลยเช่นเคยเนาะ ถือว่าบ่ได้ลงคลิปด้นขนาดใดทุกคนเด้อ จั่งใดก็จะฟ้าวลืมกันเด้อ FC เอ้ย ว่าเวียกงานนี่แหละทุกคน มันปะบ่ได้ หนึ่งมาก็ช่วงนี้ยามเกี่ยวข้าวเนี่ยนะ เมื่อวานนี่ก็หากะปั่นข้าวแล้วแน่ แล้วก็ยังอีกบ่อนหนึ่ง เอ้า มื้อนี้ก็ถือว่าเข้าดงเข้าป่าคือเก่าเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่ได้เข้าดงเข้าป่านี่ก็ด้นแหละ ได้ก็ห่างหายแต่ป่านี่ก็กลับมาป่าคือเก่า แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ถืออาวุธเด้ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิไปหาแบบ เอาแบบบ่อนง่ายๆ หั้นนะ หน่อไม้ แล้วก็เห็นหอยก็เอาหอย แล้วก็สิไปเบิ่งกะปูเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้อันเดือน 12 เนาะ หรือว่าเดือน 11 เนาะ เพราะว่ากะปูมันจะมาออกหลิ้นแถวหินนั่นนะ กะปูคายหรือว่ากะปูหินนั่นแหละ เอ้า นี่แหละ มื้อนี้เฮาก็มากับบ่าวลิ้นได้มื้อนี้ได้
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจึกแฮกเลอพามาหากะปูคาย หน่อไม้
สองอย่าง
สองอย่าง ไปเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
แต่เฮาอยากฝากบอก FC อะเนาะ ที่แบบว่าไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากอันติดตามช่องบ่าวลิ้นแหน่เด้อ เพิ่นอันเฮ็ดช่องใหม่เนาะ แม่น เฮ็ดช่องใหม่ ช่องใหม่
ฝากใน FC ทางบ่าว
ชื่อว่าแนวใดก็
บ่าวลิ้น
บ่าวลิ้น เขียนเป็นตัวไทยเอาเนาะ
แม่น
บ่าวลิ้นจั่งเห็นทุกคนนะ แล้วก็เฮาก็ได้นี่แหละ ได้อันเพื่อนอันร่วมอันงานนำกันนั่นแหละ คนใหม่เรื่อยๆ ทุกคน จั่งใดก็ยังสิได้ไปนำกันเรื่อยๆ ได้ มีอยู่บ่ ดวงมันมีอยู่ทุกคน เอามาย่างก็ได้นะ เอาปิ้งก็ได้ ย่างก็ได้ ฮะ นี่ แล้วก็
คนใจปลา
อันใด
คนใจปลานี่ ตัว
สงสัยสินอนทางนี้
มีปลา มีแต่ปลาเด้อตรงนี้เด้อ
มีเนื้อ มีเนื้อยังหลาย
ดงนี่ไก่หลายเด้อ สัตว์หลาย
สัตว์ยังหลายอยู่ทุกคนนะ ดงเนื้อมันยังหลาย นี่ ป่าเด้อทุกคนเด้อ แถวนี้ ป่าแถวนี้เฮายังบ่เคยมาจักเทื่อนะ เลาะเบิ่งนี่ละ จักสิถืกไส ห้วยฮ่องก็ยังบ่ฮู้ ให้ลินนำทาง อ่ะทุกคนถือว่า หอดห้วยไปที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ถือว่าบนข้างหลังมันเป็นห้องนะ เอานำห้องตัวนี้ลงมานะ พอดีมาประสบแบบเห็นห้องแล้วนะแต่ตัวนี้เราจะไปหาเลาะห้วยนะ นำห้วยก็ใสอยู่ได้ นี่ เห็นดูทุกคน น้ำใสดีขนาด เห็นยัง กระปูป่ะ เห็นเลย นี่แหละทุกคนใช่ เห็นป่ะ จับกระปู
นี่
นี่
กับผู้ค่ายพี่น้อง
ตัวนี้แหละเรามาหานะ แสบได้กระปูนะ
มาเลยมาเลยเต็มหนึ่งเต็มหนึ่ง
ได้แต้มหนึ่งเลาะไปนี่ละถือว่าน้ำใสเนาะบอลิน น้ำใสขนาดเดี๋ยวเราสิเลาะลงภูก่อนแล้วเราจังเลาะขึ้น เนาะเพราะว่าทางอันเราสิไปนี่ เลาะขึ้นพุ่นอันนี้เลาะลงซะก่อน ใกล้ๆมาก่อนทุกคน เพราะว่าเราสิเลาะขึ้นพุ่นแต่เลาะลงบนก่อนเพื่อยันมันเห็นนะ นี่โอ้ย มันเนี่ยเห็นยังเก้าเลยทุกคนเออบ่เว้นเลยเห็นหอยก็เอาหอยเห็นกระปูก็เอากระปูเห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นะ มาเจออีกแล้วตัวหนึ่งทุกคน โอ้ยตัวนี้ใหญ่อยู่นะ นี่ ใหญ่อยู่ตัวนี้ นะ ถือว่า ตัวมันเหี่ยเมื่อกี้นี่ฮะแหละแล้วก็มาแทนทีฮะนะ ไปเลาะไปเรื่อยๆเพราะว่า เอาไปอันแห้งไรบ่ได้เห็นบ่น้ำขุ่นหมดแถวนี้ป้าได้นี่น้ำขุ่นนี่นี่โอ้มันส้นบนนี้ทุกคน นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่ยังว่าป้าบ่วะ น้ำขุ่นจนหมด ตอนเฮาย่างแห้งไรก็สิบ่เห็นเลยกระปูนี่เพราะว่าเฮาต้องคอยไปเห็นนิ่งๆแบบ แต่ไปแบบตุ้มๆๆแล้วแหละบ่เห็นเลยนี่ๆตัว โอ้โห นี่ ถือว่า เห็นเลยมันเริ่มเห็นแล้วน้ำมันพอน้ำเขาคอยยางไว้น้ำนิ่งนะ ได้แล้วหนึ่งตัว คือว่ามันมืดมันไม่อยากเห็น ถ้า คันถ้าเอาเบ็ดมาทุกครั้งเนาะมาเกาะใส่
มาใส่เอาปลากั้งเนาะปลา
แม่นล่ะ นะ ปลากั้งนั่นแหละ
คอแถวห้องนี่เนาะ
กับปลารด ปลาดุกส่วนมากทางห้องมันลาย ไปพูดละ เลาะไปเรื่อยๆทุกคน
อะไร
เอา ไปใส่เลย เมื่อกี้นี่อยู่เนี่ย หายตัวไปนะ โอ้ ตัวบ่ใหญ่ไปไสวะ กินคักๆ ได้ นุ่งกางเกงขายาวมันยาก แล้วเพิ่นก็ใส่เกิบบูทอีก ป้าดอก ปลาก็หลายได้ เห็นปลา โอ้ย งู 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 ทุกคน เห็นบ่งู งูป่า งูน้ำ เห็นบ่ เย้ ว้าว อย่ามัน มันก็อยู่แต่สวนมัน เฮาก็อยู่สวนเฮา ปล่อยมันไป โอ้ นกฮ้องหลาย อันนี้แม่นฮูกะปูทุกคน ฮูกะปูคายนี่แหละ ตัวเฮาอันมาเอานี่แหละ โตอยู่บนน้ำก็มี โตอยู่บนบกก็มี เห็นอยู่บ่ เห็นตัวเดียว แต่ว่าน้ำมันกันยังเลิกอยู่เลย ยังบ่ตื้นปานใดทุกคน กบมันมักอยู่แถวเทิงนี่กบนะ อ่ะ ทุกคน อันนี้เฮาก็อยากมีแนวอยากสิเว้าเนาะ ก็ว่า ก็แบบผู้ใดเนาะ แบบใจดีแน่บ่ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีแบบอิหยังหั้นนะ ก็แบบว่ามีโกโปรเก่าบ่อิหยังหั้นนะ มันส่งมาให้เฮาก็ได้เด้อทุกคน เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดอันแบบช่วงแรกนี่แบบว่าอันไปดำปลานะทุกคน แบบจะถ่ายบนใต้น้ำให้ทุกคนเบิ่งหั้นนะ อันนี้เฮาเอาโทรศัพท์ถ่ายแบบมันลงน้ำบ่ได้เด้ ตายมับแล้วเด้ นั่นแหละ มันแหละ มันบ่มีเอาตัวอันซีน เอาตัวอันสาก เอาตัวลงในน้ำหั้นนะ ก็แบบถ่ายบ่เถิงเนี่ยถ่ายได้ มันเบิ่งบ่คัก มุมมองหั้นนะ ก็แบบว่า คันมันมีโกโปร คันเอาโกโปรลงไป เอาไฟฉายเยื้องเบิ่ง มันก็สิเห็นนะ ปลานะ มันก็สิเห็นตอนยิงอีก และทุกคนนะ มีแต่เฮากันย่างกันขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ขึ้นจนฮอดทางขึ้นมาแล้วนะ ซุมเฮาก็สิเดินทางกลับ เพราะว่าบ่ได้ถือข้าวมาเด้ นี่เด้ แต่ว่าพวกเฮาเลาะห้วยนี่ก็เป็น 2 ชั่วโมงกว่าๆ เลย คือว่ามันมีน้ำแล้วก็มันอันเป็นอันหินเป็นห้องหั้นนะ เนี่ย ถือว่าเลิกเด้ทุกคนเนี่ย เลิกเด้อ ลงไปลุ่มหัวระดับไปจัก 10 เมตรพอ ลงไปลุ่มนะ น้ำลอดพื้นเลยเด้ มันมาทัน นี่บ่ น้ำหลอดคือ โอ้ หอย บ่นี้ บ่นี้เราเขาว่าปลาหลายนะ นี่ มันจะความมาพี้เด้ มันจะความมาใส่ลงมาใส่ตัวพี้ โตเลย โอ้ เอาตัวใหญ่นี่แหละ ตัวน้อยปะ ได้ปะ เด้ตัวนี้กะ
เอาเลย
ไปเลย เดี๋ยวมันเบาดอกตัวน้อย นี่
คือได้หลายเติบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวคุณเราโตซะ โอ้ โอ้ กล้องบ่โฟกัส พอเบิ่งเอา มีแต่กะปูนั่นนี่ หอยก็บ่หลายเนาะ
บ่หลาย บ่หลาย
มีแต่กะปูส่วนหลาย โอ้ โอ้ โคตรใหญ่เลยทุกคน
จับสองมือออกมา
นี่ โคตรใหญ่เลย โอ้ย มันเป็นตัวผู้ได้นี่ได้ นี่ มันเป็นตัวผู้นี่ คันตัวแม่มันสิเดือยตัวอัดมัน มันสิใหญ่หั้นนะ ตัวกล้ามโคตรใหญ่อะนะ <laughs> คันมันหนีบซบนี่บ่ให้เว้าเลย ซบขาดกะปูนี่ เบิ่งพอ มันยังสิใหญ่กว่านี้อีกได้ คันมันใหญ่หลายมันสิมีขนดำๆหมด แถวกล้ามนี่ก็มีขนหมด นี่ นี่ทุกคน โคตรใหญ่เลย เห็นบ่ นี่ <laughs> ตัวผู้ได้ตัวนี้ได้ แต่กะปูคือว่าแหละ ตัวผู้ตัวแม่ก็มันนะทุกคน หรือว่าเฮามาย่างอยู่ไฟก็เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดกินก็แซ่บได้นี่ได้ เนื้อมันหลายกะปูตัวนี้ ถือว่ามาสายนี่กะปูนี่หลายนะ ยังหลายคือเก่าอยู่ทุกคนเด้อ คือว่านั่นแหละ การหาอยู่หากินมันก็มีหลากหลายทุกคน หลายรูปแบบ คันเฮาบ่ได้กะปูมื้อนี้ก็เอาหน่อไม้หั้นนะ เห็นบ่ อ้ายลินเรายังเอาหน่อไม้มาเทิงอยู่ หน่อไม้บง เป็นไรบ่หน่อไม้นะ
พอได้อยู่ พอได้อยู่
พอได้อยู่ แต่ช่วงนี้หั้นสิเอาตัวพ่นขึ้นมันยากเนาะ มีแต่หน่อแหนงมัน มีแต่หน่อแหนงมันทุกคนดูดิ ปูใส่นี่นะ เอาละทุกคนนะ ให้อ้ายลินเอาหน่อไม้ก่อนจักแป๊บนึง แล้วก็พุ้นละสิย่างเลาะออกทางขึ้นเลยนะ วันนี้นะ โอเค ກໍເຈີທາງຂຶ້ນແລ້ວກໍພີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເມືອທຸกคน ເພາະວ່າຕອນນີ້ຫິວເຂົ້າແຮງ ເຂົ້ານ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຖື ຕັ້ງແຕ່ມານີ້ນັ້ນ 4 ຊົ່ວໂມງກວ່າໆ ຊິເຂົ້າ 5 ຊົ່ວໂມງແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍປະມານ ເຮົາມາຕັ້ງແຕ່ 10 โมง ตอนนี้ຊິເຂົ້າແມ່ນ 2 โมงແລ້ວເนาะ ປະມານ 2 โมงนั่นแหละ เบิ่งโมงนะ ບ່າວລິນເພິ່ນເບິ່ງມື້ນີ້ນະ. ຈັ່ງໃດກໍນັ້ນແຫຼະທຸกคนเนาะ ถือว่าคลิปนี้วิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาหาหน่อไม้แน่ แล้วก็มาหากะปูนะ หลักๆ ก็คือหั่น มาหากะปูหั่นแหละ แต่มาเห็นหน่อไม้แล้วก็เอาหน่อไม้พร้อมนั่นแหละ บ่ได้หยังก็เอาตัวนั้นทุกคนเด้อ นั่นแหละ ຈັ່ງໃດກໍໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບເຮົາກໍຝາກກົດ Subscribe ຫຼືວ່າກົດຕິດຕາມຫັ້ນແຫຼະທຸกคน ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກອັບເດດອັບຄລິບໃຫ້ມັນຕົງເວລາແຫຼະທຸກຄົນ ແຕ່ຄືວ່ານະ ວຽກມັນຫຼາຍ ເຮົາຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ດຽວນະ ໜຶ່ງມາກໍໄປເຮັດວຽກເອງແດ່ ໜຶ່ງມາກໍມາສອງເຂົ້າ ເຮັດກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ມັນຫຼายอย่างຫັ້นแหละ ผู้เดียว แล้วมาหาถ่ายคลิปอีก มาตัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งอีก มันก็ດົນເຕີບແລ້ວທຸกคน นั่นแหละทุกคน ຈັ່ງໃດກໍເຮົາກໍຍັງຊິດຳເນີນຕໍ່ໄປນະ ເຖິງວ່າຊ້າກໍຢ່າຟ້າວລືມກັນທຸกคนนะ ຈັ່ງໃດກໍຍັງເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ FC ສະເໝີແຫຼະ ຜູ້ບາງຄົນກໍທັກມາສ່ວນຕົວວ່າ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງວ່າອັນຈຶ່ກແຮກເລີຄືງຽບແທ້ ວ່າເຊົາເຮັດລະບໍ່ວ່າ ກໍຍັງເດີທຸกคนเด้อ ຈັ່ງໃດກໍຍັງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ທຸกคนເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວກໍຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດສະມະປິເລີຍນະທຸกคนนะ ພຸ້ນແຫຼະ ພົບພໍ້ກັນວິດີໂອໜ້າ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີທຸกคน บ๊ายบาย
ໄປໄດ້ຍັງ
ອີຫຍັງກັນຢູ່ນີ້ນະ?
ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້
ກັບກະປູຄາຍ.
ອ້າວ ເມືອບັດນີ້ທຸກຄົນ ເມືອ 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 ຝາກຕິດຕາມຄລິບແດ່ເດີ ຊິປ່ອຍຄລິບແຫຼະ ມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ເລາະດົງມື້ນີ້ເນາະ. ໄປ ບາຍບາຍ.